Mazda BT-50 ที่เปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทยโดยใช้เวที Motor Expo เป็นเวทีเปิดตัวครั้งแรกในโลกพร้อมเปิดราคาก่อนที่ไหนในโลกด้วยซ้ำแล้วด้วยเหตุผลที่ว่าเมื่อเขาประกอบในบ้านเราผลิตในบ้านเราก็ไม่แปลกใจอะไรเลยว่าจะใช้สิทธิ์เปิดตัวก่อนขายก่อนแล้วค่อยส่งไปขายที่เมืองหลวงของผู้ใช้ออสเตรเลียเป็นประเทศถัดไปสัก 4-5 ปีที่ผ่านมาถ้าเราจะเรียกว่าประเทศไทยเป็นเมืองหลวงแห่งรถกระบะโลกก็ว่าได้ครับด้วยเหตุผลที่ว่าหลากหลายค่ายที่มีรถยนต์ปิกอัพหรือรถยนต์กระบะในลายผลิตนั้นล้วนแต่ผลิตและประกอบในประเทศไทยโดยเฉพาะออสเตรเลียซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศหรือว่าเป็นเมืองหลวงแห่งผู้ใช้รถยนต์ปิกอัพเลยก็ว่าได้นะครับแต่คำว่าเมืองหลวงของออสเตรเลียที่ใช้รถปิกอัพในบ้านเรานำเข้าไปนะครับบ้านเขาเนี่ยค่อนข้างจะใช้รถปิกอัพระดับหรูเรียกได้ว่ารุ่นตัวท็อปๆที่ผลิตและประกอบในบ้านเราเนี่ยส่งไปยังออสเตรเลียเนี่ยส่วนใหญ่แล้วรุ่นที่ขายดีๆเนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปๆทั้งนั้นว่าถ้าเราเอาประเทศไทยไปเทียบกับออสเตรเลียแล้วนั้นเนี่ยประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงแห่งการผลิตเมืองหลวงแห่งโรงงานลายผลิตอย่างที่บอกครับว่าเป็นรถกระบะหรูไม่น่าแปลกใจครับคุณผู้ชมครับว่าทำไม Mazda BT-50 ถึงขายดีติดอันดับท็อป 5 ในออสเตรเลีย คุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมเตมีริมตระกูลและ INCAR Channel นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับยนตกรรมหลากหลายมากมาย ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สันดาปภายใน ใช้เครื่องยนต์เบนซิน เครื่องยนต์ดีเซล หรือเครื่องยนต์ทางเลือกอื่น ๆ อย่างเช่นมอเตอร์ไฟฟ้าเครื่องยนต์ผสมกันก็เป็นไฮบริดหรือแม้แต่จะเป็นรถยนต์ที่กำลังได้รับความนิยมขณะนี้ก็คือรถยนต์ไฟฟ้า สำหรับวันนี้ เราค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะครับที่ใช้คำว่าพิเศษเพราะว่า ผมพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับ รถยนต์กระบะ ที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นรถยนต์กระบะพรีเมียมจากค่าย Mazda ซึ่งที่เรียกว่าเป็นกระบะพรีเมียมก็เพราะว่าค่ายรถยนต์ Mazda เป็นค่ายรถยนต์ที่ เน้นความเป็นเอกภาพส่วนตัวเน้นดีไซน์ส่วนตัวและเน้น feeling ซูมซูมซึ่งเป็นส่วนตัวแฟน Mazda เท่านั้นที่จะเข้าใจ ซึ่งแฟน Mazda ถ้าได้เห็นกระบะของ Mazda แล้วเนี่ยทุกคนมั่นใจได้ว่าซูมซูมเขาจะสนุกมากกว่ากระบะจากค่ายอื่นๆ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าอย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยผมยอมรับเลยว่าการขับรถยนต์ Mazda เป็นการขับรถยนต์จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งช่วงล่าง firm ที่สุด ในประเทศไทย ผมใช้คำว่าแบบนั้นได้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นกระบะที่ Mazda ทำรถกระบะมา โดยเฉพาะอย่างที่บอกว่าตอนเปิดตัวมี 4 รุ่น มี XS XT แล้วก็ XTR XTR มี 2 รุ่นนะครับ ก็เป็น XTR ตัวท็อปก็คือขับ 4 XTR ตัวรองก็คือขับ 2 XT ธรรมดาก็เป็น 4 ประตูยกสูง ส่วน XS ก็จะเป็น ตัว Freestyle Cab คือ cab เปิดได้นั่นแหละครับ แต่ว่า ความพิเศษมันอยู่ที่ XS Freestyle Cab 2 ประตูนี่แหละครับ ที่เป็นตัวนำเครื่องยนต์ตัวใหม่มาใช้เครื่องยนต์ 2.2 ดีเซลเทอร์โบ 136 แรงม้า มาครบเต็มจำนวนที่ 3,600 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดนั้นก็ถึง 450 นิวตันเมตร อยู่ที่ระยะ พันกว่าๆจะมาถึง 2,000 เกือบ 3,000 ก็จะค่อยๆค่อยๆไล่ๆ linear กันไปนะครับ สรุปเอาเป็นว่า Mazda BT 50 ใหม่คันนี้เนี่ยมี 4 รุ่น XS XT XTR แล้วก็ XTR 4ขับ 4 ล้อ เริ่มต้นจาก XS ก็คือ 762,000 บาท ตัว XT ยกสูง 4 ประตู 992,000 บาท ขยับขึ้นมาเป็นตัว XTR ตัวขับเคลื่อน 2 ล้อ 4 ประตู ตัวรองท็อปก็ 1,242,000 บาท ขยับไปตัวขับ 4 เลย ก็ไปถึง 1,352,000 บาทนะครับ 4 รุ่นย่อยๆ มีแค่ 4 รุ่นถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแฝดหรือว่าเป็นมีการMOU กับค่ายอีซูซุ ผลิตโรงงานเดียวกัน ข้อในรายผลิตเดียวกัน แต่อาจจะมี process งานต่างกันเล็กน้อย ส่วนความต่างนั้นเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟัง เอาสาระสำคัญณตรงนี้ก่อน วันนี้ Mazda BT 50 ใหม่ตัวนี้ให้เรา INCARS Channel และผมเตมีลิ้มตระกูลได้มาสัมผัส ส่วนในรายละเอียดด้านในนั้นจะเป็นอย่างไรต้องไปติดตามชมครับ ตามผมมาครับคุณผู้ชมครับ แล้วไปพบกันกับ BT 50 ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปครับคุณผู้ชม BT 50 New เนี่ยตัวนี้เป็น Big Minor Change มีด้วยกัน 4 รุ่นย่อยคุณผู้ชมตั้งแต่ XS XT แล้วก็ XTR XS เนี่ย เป็นรุ่น Freestyle Cab คือกระบะเปิด cab เปิดได้ครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้จะเป็น ได้เครื่องยนต์ใหม่ทำงานควบคู่กับเกียร์ manual 6 จังหวะ รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เป็นเกียร์ manual นั่นคือ XS ตัวนี้จะเป็นตัวล่างสุด แล้วก็เป็นตัวเดียวที่ ใช้เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ถัดอีกมาอีกรุ่นนึงก็จะเป็น XT XT ก็จะขยับมาเป็นเกียร์ 8 สปีดตัวใหม่เลย แต่ตัวนี้XT เนี่ยจะเป็น double cab แล้วนะ single cab หรือว่า freestyle cab ที่ Mazda เรียกเนี่ยมีรุ่นเดียวคือรุ่น XS ที่กล่าวไปนะครับ ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นวันนี้ ถ้าเห็นว่าเป็นสีแดงแบบนี้ กระจังหน้า ลายผึ้ง รังผึ้งแบบนี้เป็น ดีไซน์ของเขาโดยเฉพาะของ Mazda เนี่ย ให้บอกไกลๆหรือเป็นแววเป็น signature บอกได้เลยว่าเขาเป็นรุ่นรองท็อปแล้วก็เป็นรุ่นท็อปซึ่งรุ่นตัวนี้เป็นรุ่นอีก 2 รุ่นนะครับคุณผู้ชมถัดจาก XS XT ที่เราไปเมื่อกี้ก็เป็น ตัว XTR XTR ก็จะมี 2 รุ่น XTR ที่เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อคันนี้ รุ่นรองท็อป แล้วก็ XTR ที่เป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ ต่างกันประมาณแสนนิดๆ ความเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ อาจจะต่างนิดนึง หรืออาจจะดูยากหน่อยนึงนะครับสำหรับรุ่นรองท็อปตัวนี้ ตัวขับเคลื่อน 2 ล้อกับ 4 ล้อเนี่ย จะคล้ายกันต่างกันนิดหน่อย ซึ่งตัวนี้ ถ้าไม่ได้เข้าไปดูที่คอนโซลเกียร์ ที่คอนโซลด้านหน้า ก็จะไม่อาจจะไม่รู้เลยถ้าดูผิวเผิน จะไม่รู้เลยว่าตัวนี้ขับเคลื่อน2ล้อ หรือตัวไหนขับเคลื่อน4ล้อ โอเค เอาเป็นว่าในฐานะที่เราได้ ผมได้รับคันนี้มาขับมาจากกรุงเทพ เป็นรุ่นรองท็อป 1,242,000 บาทเนี่ย รุ่นขับเคลื่อน2ล้อเนี่ย มาดูกันครับว่ารอบๆคันความต่าง จาก รุ่นขับเคลื่อน4ล้อ แต่คงต่างไม่ต่าง ถ้าขับเคลื่อน4ล้อนะแทบไม่ต่าง มาดูกันว่าเอาเป็นว่า ความใหม่ของ Big Minor Change BT 50 คันนี้มีความต่าง ตรงไหนบ้าง แล้วก็ดึงดูดใจ ลูกค้าได้ขนาดไหนทำไมคุณควรจะซื้อ Mazda BT 50 คันนี้ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะราคาสูง ซึ่งมันเป็นข้อตกลงระหว่าง คู่สัญญาเขานั่นคือ Isuzu เอาง่ายๆเลยครับ ทั้งเครื่องยนต์ทั้ง รูปร่างหน้าตาต่างๆ โดยรวมนะครับ 80% เหมือนกัน ออกมาจากโรงงานเดียวกันคลอดมาจากเดียวกัน เพียงแต่ว่าลายผลิตบางลายบางล็อตเท่านั้นที่จะมี BT 50 แทรกเข้าไปเพื่อทำการประกอบและผลิตในบ้านเรา ส่วน ใน detail เนี่ย ความต่างตรงนั้น อย่างที่เห็นเลยครับ ถ้าด้านหน้าเนี่ย signature ของเขาเลยครับ ตะแกรงหน้าเนี่ยเป็น signature ของเขาเลย แล้วก็ ยุคสมัยนี้ยังไงก็ต้องเป็นตะแกรง ถี่ๆเป็นเม็ดทับทิมแบบนี้ ก็แล้วแต่จะเรียกกัน แต่ แล้วที่นิยมมากๆ หลาย ๆ รุ่นนิยมก็คือ เหมือนกับมาสด้าเองก็นิยมในรุ่นตัว SUV ของเขานะครับ ก็จะมี เป็นเขาเรียกอะไรโครเมียมหรือเคลือบลงไป แต่ ของ BT 50 ตัวรองท็อปคันนี้เป็น gloss black นะครับ เป็นดำเงาตัดกันตรงกลางเพื่อให้ดูเหมือนว่ากระจังหน้าตัวนี้มันเด่นมันลอยออกมา เพื่อให้อะไรรู้ป่ะ นอกจากกระจังหน้ามันเด่นแล้วโลโก้บิ๊กเบิ้มใหญ่ขนาดนี้เด่นแล้ว สิ่งที่จะเด่นตามมาจากการ ไดคัตสีดำกับสีแดงแบบนี้นั่นคือ ไฟหน้า ซึ่งไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้ารุ่นใหม่แล้วครับ รูปทรงไม่เหมือนเดิมโคมใหม่ แล้วก็ไส้ก็ใหม่มี Daytime Running Light ด้วย แล้วก็ฝังไฟเลี้ยวอยู่ใน โคมดวงนี้แล้ว ถัดลงมา Mazda ยังคงใช้สปอตไลท์ยังให้มาไม่เหมือนกับหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ ค่ายที่บอกว่า ในเมื่อเรามี Daytime Running Light แล้วไม่มีความจำเป็นละที่จะใช้ ตัวสปอตไลท์ สิ้นเปลืองเปล่าๆอันนี้ Mazda ไม่ได้มองแบบนั้น Mazda มองว่าสิ่งเหนืออื่นใด เหนืออื่นใดที่ Mazda เป็นค่ายรถยนต์ที่มองเหนืออื่นใดคือความสวยงามและความภาคภูมิใจที่ได้เป็นเจ้าของรถยนต์ Mazda ไม่ว่ารุ่นใดก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับสิ่งนี้คือสิ่งแรกที่ Mazda คำนึงถึงแล้วก็อยากจะส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้ลูกค้าของพวกเขา โอเคมาต่อกันด้านข้างคุณผู้ชม นอกจากกระจังหน้าด้านหน้าแล้ว gloss black ข้างหน้าแล้วมีกันกระแทกด้านล่างแล้วชายสเกิร์ตด้านล่างซึ่งเป็นสีบรอนซ์นี้แล้วนะครับที่แตกต่างเลย ชุดหน้าเนี่ย ยกออกมาจากก่อนรุ่นนั้นเลยรุ่นก่อนเนี่ยถูกยกออกไป แล้วก็ชุดที่ผมเล่าเมื่อกี้เนี่ยสูงเข้าไปเลยแต่ฝากระโปรงยังทรงเดิมนะครับขึ้นรูปปั๊มรูปเหมือนเดิมเพียงแต่ชิ้นพวกนี้เมื่อมันเปลี่ยนไปปุ๊บหน้าตามันเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นทันสมัยมากๆเลย มาด้านข้างครับ ในความเป็นรองท็อปและตัวท็อประดับราคาล้าน up แล้วเนี่ยซุ้มล้อก็สีดำ gloss black เหมือนกัน ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับแถมมาให้จากโรงงานเลยก็คือในเมื่อมันเป็นค่อนข้างจะยกสูงไม่ถึงกับยกสูงมากนะครับกำลังดีแต่ เมื่อมันสูงขึ้นมาหน่อยก็จะมีบันไดข้างเพื่อให้ก้าวเดินหรือขึ้นหรือลงจากตัวรถนั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอีกสิ่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่ต่างจากรุ่นเดิมชัดเจนเลยคือลายของล้อแม็ก สิ้นเชิงคือยกมาล้อใหม่เลยสั่ง ลายออเดอร์มาใหม่เลยไม่มี part number เดิมเลยในส่วนของล้อแม็กเนี่ย4รุ่นย่อยที่เล่าให้ฟังมาเนี่ยใช้ล้อแม็กรุ่นเดียวกันลายเดียวกันแต่มี2รุ่นเท่านั้นคือรุ่นรองท็อปกับรุ่นท็อปเท่านั้นที่จะ พ่นสีดำทั้งวงส่วนตัวXS แล้วก็ XT นะตัวนั้นจะมีการปาดตัวนี้ให้เป็นเงาเงา เพื่อที่จะให้ ความต่างเกิดขึ้นทั้งที่มันเป็นล้อวงเดียวกันลายเดียวกันอันนี้ก็เป็นเทคนิคดีไซน์ของ Mazda เขาซึ่ง Mazda เขาเก่งอยู่แล้วไอ้เรื่องดีไซน์เล็กๆน้อยๆ ให้มันสะดุดตาแล้วก็โดนใจมาด้านหลังครับคุณผู้ชมครับ ก่อนจะไปด้านหลังนี่ ในเมื่อมันดำแล้ว gloss black ละ สมัยนิยมเลย ถ้าหน้าดำหูก็ต้องดำ มี rack หลังคาขีบดำมาให้แล้วที่บ่งบอกว่าเขาคือตัวรองท็อปและก็ตัวท็อปคือ sport bar Mazda กระบะหรูไม่มีไม่ได้ เพราะว่ามันจะดูทำให้รถกระบะตัวนั้นเหมือนกับเป็นรถเก๋งรถที่มันเป็นแวนยาวๆทำให้หลอกตาหรือว่าทำให้สวยแบบ ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นได้ มาด้านหลังคุณผู้ชมด้านหลังโคมไฟ ไฟท้ายเนี่ยยังเป็นไฟเดิม เดิมเลยนะ เพียงแต่ว่าไส้ในโมใหม่เปลี่ยนใหม่ ฉีดโมใหม่ขึ้นรูปใหม่ออกแบบมาใหม่เลย แล้วก็ฝาท้ายเช่นกันฝาท้ายเนี่ย ยกมาใหม่ทั้งชิ้นเลย ซึ่งสิ่งที่สะดุดตาในฝาท้ายก็คือมี texture เหมือนปั๊มขึ้นรูปให้มันดูมีความแข็งแรง นอกจากความแข็งแรงแล้วด้านบนเนี่ยยังจะทำให้มันคล้ายๆกับสปอยเลอร์ในตัว คือไม่มีสปอยเลอร์ที่วางบนท้ายนะ แต่ว่ามันเขาใช้การออกแบบปั๊มรูปขึ้นมาให้มันเหมือนว่ามีสปอยเลอร์ฝังอยู่ในเนื้อเดียวกับฝากระโปรงท้ายเลย แล้วอีกอันหนึ่งซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นเรื่องดีที่ Mazda ให้มาคือ กันชนท้าย ปกติกันชนท้ายเนี่ยสวยใช่ กันชนคือกันชนกันการชน แต่ Mazda BT50 ใหม่ตัวนี้เนี่ยให้กันชนท้ายมาแบบ 2 ระดับ ด้านกลางเนี่ยจะต่ำหน่อยนะครับคุณผู้ชม ส่วนด้านข้างก็จะสูงหน่อย มันสะดวกตรงไหน มันสะดวกตรงที่ว่าเมื่อเราก้าวขึ้นกระบะท้ายนั่นแหละ มันจะคือความสะดวกสบายที่ ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่สูงมากไป ผิดกับบางรุ่นที่ ระดับเดียวเรียบเลย ทีนี้ก้าวขึ้นก็ต้องกระโดดกระโจนกันขึ้นไป อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในกระบะท้ายก็ บุอันนี้มาแล้ว เขาจะเรียกแม็ก liner หรืออะไร liner ก็กันกระบะ กันรอยอะครับกันรอยกระบะท้ายก็ติดตั้งมาให้ตั้งแต่โรงงานเลย รวมถึง อย่างที่บอกนะครับ sport bar มันก็จะมี ทรงคล้ายๆสปอยเลอร์ ด้านหลังคามาให้อยู่แล้ว โอเค คุณผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาเนี่ยมันคือ หนึ่งใน โจทย์ที่ Mazda ตอบให้ แฟนๆ Mazda ทั่วโลก โดยเฉพาะกับประเทศไทยได้รับทราบว่าพวกเขาทำกระบะ ราคาขนาดนี้มาสี่รุ่นย่อยอย่างที่กล่าวไปเพื่ออะไร เพื่อคนที่ มีความเป็นแฟน Mazda มีความเป็นซูมซูมโอเค ไปต่อกันที่ว่าภายในเป็นอย่างไร ครับคุณผู้ชมครับจากภายนอกที่รับทราบกันรอบคันมาละ แล้วก็เครื่องยนต์ 2 บล็อกอย่างที่บอกไปก็คือ 3.0 ลิตรดีเซลเทอร์โบแล้วก็ 2.2 ลิตรดีเซลเทอร์โบเหมือนกัน แรงม้าต่างกันนิดหน่อย ระหว่าง 136 แรงม้าในตัว 2.2 ส่วนตัว 3,000 เนี่ย 3.0 ลิตรเนี่ยแรงม้ากระโดดไปถึง 190 แรงม้าเลยคุณผู้ชม อันนี้น่าสนใจ ส่วน ใน รายละเอียดความเป็น BT50 ซึ่งเป็นคู่แฝดกับ Isuzu D-Max นั้นนะครับ ด้านในทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยก็เหมือนกัน ความต่างก็คืออย่างที่บอกไปแล้ว ส่วนด้านใน จะต่างกันก็คือโทนสี คือโทนสีก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งคุณผู้ชมศาสตร์หนึ่งซึ่ง ทำให้รู้สึกได้ว่า มีความแตกต่าง มีความอบอุ่น มีความหรูหรา แล้วก็มี รสนิยม ซึ่ง ศาสตร์แห่งสีนี้สามารถทำได้ ซึ่ง Mazda ถนัด Mazda เป็นค่ายรถยนต์ที่ผลิตรถยนต์ออกแบบรถยนต์โดยใช้ศาสตร์แห่งศิลปะ หรือที่ญี่ปุ่น เขาเรียกว่าโคโดะดีไซน์เนี่ยได้ชาญฉลาดนิ่ง แต่ว่าดูมีสไตล์ ดูลื่นไหล เท่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ อย่างเช่นภายในของ BT 50 คันนี้เป็นรุ่นรองท็อป เป็น XTR ตัวขับเคลื่อน 2 ล้อ ที่ต่างกันเลยก็ชัดเจนก็คือตรงนี้ครับ ตรงชุดระบบ ควบคุมการ ขับเคลื่อน4ล้อ ล้อคู่หน้า ก็จะไม่มี แล้วก็ ความหรูหราอะไรต่างๆแล้วเนี่ย นอกจากชุดขับเคลื่อนแล้ว ไม่มีความต่างกัน โดยที่มี โทนสี 2 โทน ก็คือโทนดำกับโทนสีส้มๆ ส่วนเบาะเนี่ย เบาะก็ น่าจะเป็นทรงเดียวกับฝาแฝดฝั่ง Isuzu แต่ การใช้ศาสตร์แห่งสี การตัดเย็บที่มีสไตล์ของ Mazda ทำให้เบาะคู่นี้มีความต่าง ด้วยสีส้มดำอย่างที่บอกเดินได้สี ส้ม แล้วก็ปัก BT 50 ตรงหมอนรองคอหมอนรอง ด้านหลัง ก็ทำให้เกิดความแตกต่างเป็นความ เฉพาะตัวของ Mazda อันนี้คล้ายหนังนับป้ามากๆ มันเป็นหนังกลับ แต่มันเป็นผ้านะคุณผู้ชม มันเป็นผ้าอาจจะรักษาดูแลรักษายากนิดนึง แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องความสวยงาม สไตล์ดีไซน์นี่กินขาด ความต่างอีกอย่างหนึ่งที่ต่างจากคู่แฝดฝั่งนู้นก็คือจะฝาปิดเก็บของตรงนี้ ก็จะมี texture เป็นรูปสี่เหลี่ยม คางหมูประมาณนี้สี่เหลี่ยม ด้านบนด้านล่าง สอดรับคล้องกันกับ ฝากระบะด้านท้าย ซึ่งจะมี texture แบบนี้อยู่ด้วย ก็มีความต่าง ความต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถุงลมที่พวงมาลัยเนี่ยคุณผู้ชมมันต่างอยู่ละ อันนี้จะเป็นโลโก้ของ Mazda ส่วนชุดซ้ายก็จะเป็นชุดเนี่ยควบคุมเครื่องเสียงด้านขวาก็จะเป็นพวก ADAS ต่างๆ ควบคุมโหมดการ Adaptive Cruise Control สามารถปรับตั้งได้ 3 ระดับระยะห่างนะคุณผู้ชม Adaptive Cruise Control ก็อย่างที่ทราบกันแต่ถ้าใครยังไม่เคยใช้จะเล่าให้ฟังก็ได้ว่า Adaptive Cruise Control มันเป็นการพัฒนามาจาก Cruise Control ธรรมดา Cruise Control ธรรมดาคือการตั้งความเร็วอัตโนมัติ ความเร็วเดินทางอัตโนมัติ แต่ Adaptive เนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามรถคันหน้า ซึ่งทำให้สะดวกมากขึ้น ไม่ต้องมาตั้ง ไม่ต้องมาเปิด ไม่ต้องมาปิดระบบกันบ่อยๆ มันก็จะเราตั้งระดับเท่านี้ ความเร็วเท่านี้ ระยะห่างเท่านี้ มันก็จะตามคันหน้าเท่านั้น จนกว่าเราจะเหยียบเบรกแล้วก็กด สั่งยกเลิก นั่นแหละเขาถึงจะยกเลิก ส่วน ระบบความปลอดภัย ADAS ทั้งหลายแหล่ก็จะมีกล้อง ด้านหน้าด้านหลัง ที่สำคัญกล้องด้านหลังเนี่ยอันนี้เติมเข้ามาให้เป็นกล้อง ถ้าสมมุติเราถอยไปเนี่ย นอกจากจะโชว์ ที่หน้าจอแล้วนะครับโชว์ว่ามี การถอยแล้วก็ข้างหลังมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมแล้วก็นอกจากโชว์แล้วก็ยังมีเส้นให้เราดูด้วยว่าเราถอยตรงไม่ตรง แล้วอีกหนึ่งฟีเจอร์มาใหม่ก็คือด้านความปลอดภัย ADAS ก็คือเมื่อกล้องจับได้เรดาร์จับได้ว่ามีวัตถุหรืออะไรตัด ในขณะที่เราถอยระบบจะช่วยเบรกให้เพื่อความปลอดภัยอันนี้เติมมาให้สำหรับ BT 50 รุ่นปี 2025 อันนี้แล้วก็นอกนั้นก็ ADAS ปกติ ADAS ซึ่งรถยนต์ตั้งแต่ปี 2000 ขึ้นมาก็น่าจะมีกันครบทุกคนแล้วล่ะครบทุกค่ายแล้วแหละ อย่าง Mazda ก็เนี่ยได้ blind spot เตือน การเข้าใกล้ เตือนว่าจะมีรถแซงด้านซ้ายด้านขวามันก็จะปิ๊บปิ๊บขึ้นตัวรถให้อะไรให้ส่วน จอกลาง อันนี้สำคัญจอกลางเป็นจอใหญ่ขึ้นมามากๆเลยแล้วก็ ตัว แสดงผลการขับขี่ที่หน้าจอตรงนี้ก็เป็นดิจิตอลแล้วไม่มีและไอเข็มวัดนะครับ ก็จะโชว์หมดโชว์ทุกอย่างทุกสิ่งที่เราต้องการหรือเราจะเรียกดูเราก็เพียงแต่กดที่โหมดเรียกดูขึ้นมาก็จะโชว์ทั้ง average ระยะทางที่จะไปได้น้ำมันเท่านี้เหลือเท่าไหร่วิ่งได้เท่าไหร่ ระยะเท่านี้ตอนนี้ณขณะนี้เราขับแบบนี้กินน้ำมันเท่าไหร่อ่ะถ้าพูดถึงเรื่องการกินน้ำมันMazda BT 50 ใหม่ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.2 กับ 3.0 เนี่ย กินน้ำมันห่างกัน 1 กิโลลิตรไอตัว 2.2 ดีเซลเทอร์โบเนี่ยก็จะได้ประมาณ 15 กิโลลิตรหน่อยๆ ส่วนเครื่อง 3,000 ก็ตัวเลขก็จะมาที่ 14 กิโลเมตรต่อลิตรนิดๆเหมือนกันไม่ต่างกันมากกับ CC ที่เพิ่มมา 1,000 CC ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น ตามหลักการแล้วมันอยู่ที่น้ำหนักเท้าของผู้ขับครับว่ามันจะหนักจะเบาต่างกันไปแล้วก็ต่างในระยะ สภาพการจราจรด้วยว่ามันจะเป็นตัวปัจจัยทำให้เรารถคันนั้นๆหรือเราขับรถแบบไหนที่ทำให้เราประหยัด ส่วนความแตกต่างอีกอันนึงซึ่ง น่าชื่นชมก็คือ การให้ พอร์ต USB Type C ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็ จอ Display จอ Infotainment เนี่ยคุณผู้ชม หลักๆเลยมันต้องได้มาแล้วแหละแล้วคันนี้ก็ให้มาเป็นไร้สายนะครับเป็นApple CarPlay Android Auto ซึ่งเป็น ไม่ต้องเสียบสายก็สามารถที่จะใช้บลูทูธซิงค์หากันได้เปิด ไม่ต้องเสียบปลั๊กไม่ต้องเสียบสายหรือจะเสียบเพื่อความเสถียรก็ไม่ว่ากันแต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือไม่มี wireless charger มาให้แล้วก็เบรกมือยังเป็น เบรกมือดึง อย่างนี้อยู่ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่ขัดกับ สิ่งที่ Mazda บอกมาว่าเขาใส่ใจในทุกรายละเอียดใส่ใจในเรื่องของความสวยงามใส่ใจในเรื่องของความหรูหราแต่ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมุมกลับก็คือมันเป็นอะไรที่ เป็นแมนนวลซึ่งมั่นใจได้เอาเป็นว่าชัวร์ๆก็เบรกมือแบบนี้แหละชัวร์ที่สุด กระบะคันนี้เป็นที่นิยม ในออสเตรเลียมากๆนะครับ ติด1ใน 5 อย่างที่บอกไป ยอดขาย top sales ของที่นู่นเขา แต่สำหรับบ้านเราใครได้เป็นเจ้าของ ใครตัดสินใจเป็นเจ้าของ ผมว่าคนคนนั้นมีความต่างทั้งความคิดและ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ อันนี้ต้องรอชมครับคุณผู้ชมครับ โอเค จนกว่าจะกลับมาพบกันใหม่ครับ ผมเตมีลิ้มตระกูลและ INCARS Channel ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีเท่านี้ครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ